ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เป็นหยาดน้ำฟ้า คือน้ำทุกรูปแบบหรือทุกสถานะที่ตกจากท้องฟ้ามาถึงพื้นโลก หยาดน้ำฟ้าได้แก่ ฝน หิมะ และลูกเห็บ ฝน เกิดจากละอองน้ำในเมฆรวมตัวกันโดยมีฝุ่นละอองเป็นแกนกลางและตกลงสู่พื้นโลกในสถานะของของเหลว หิมะ เกิดขึ้นในบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส หรือต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง โดยเกิดจากไอน้ำระเหิดกลับเป็นผลึกน้ำแข็ง และตกลงมายังพื้นโลก ลูกเห็บ เกิดจากหยดน้ำหรือผลึกน้ำแข็งในเมฆที่ถูกพัดวนขึ้นลงภายในเมฆคิวมูโลนิมบัส จนเกิดการพอกตัวของน้ำแข็งเป็นชั้นๆ แล้วตกลงมายังพื้นโลกในลักษณะของก้อนน้ำแข็ง